สวัสดีครับ เราจะมาเฉลยขนาดความกว้างของที่ดินแต่ละแปลง ที่เราสร้างบ้าน Enjoy Home นะครับผม บ้านที่ออกมาสวยๆนะครับ พื้นที่ใช้สอยเหมาะกับการใช้ประโยชน์จริงๆ เราใช้ขนาดที่ดินเท่าไหร่ เคยบอกกันไปหลายๆครั้งแล้ว แต่ทีมงานเราหลายๆท่านก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน นะครับ ก่อนที่จะ พาไปชมขนาดที่ดินแล้วก็เฉลย สิ่งหนึ่งที่อยากที่จะฝากให้กับทีมงานเราทุกๆคนนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากที่จะฝากให้กับทีมงานเราทุกๆคน เมื่อใดที่เป้าหมายเรามันใหญ่และมันโดนใจเรา เราจะหาหนทางทำมัน เราจะไม่มีข้ออ้าง จะไม่มีเงื่อนไขให้กับตัวเอง จะไม่มีคำว่าเหนื่อยว่าท้อว่ามันเป็นไปไม่ได้ต่างๆนานา นะครับ เมื่อใดที่เป้าหมายของเรามันใหญ่ และโดนใจมากพอนะ ใหญ่และต้องโดนใจด้วยนะ เราจะไม่หาข้ออ้าง เราจะหาหนทางในการลงมือทำ เราจะไม่เหนื่อย เราจะไม่ท้อ เราจะบอกว่าเป็นไป เราจะไม่พูดว่าเป็นไปไม่ได้ โอเคนะ ขอให้ทีมงานเราทุกๆคนเจอเป้าหมายนั้น และเป้าหมายที่ดีเราจะต้องกล้าที่จะตั้งมัน กล้าที่ตั้งมัน อย่าใช้เหตุและผลมากจนเกินไป เกือบที่จะเกินเอื้อมบ้าง <laughs> ให้ได้ขยายเขตความมั่งคั่งให้ขยายศักยภาพของตัวเองบ้าง โอเค ขนาดที่ดินที่เราสร้างบ้านของ Enjoy Home Phase 7 แต่ละหลังมีขนาดความกว้าง 12 เมตร ลึกนะครับ หรือว่ายาวเข้าไปด้านหลังด้านในเนี่ย 20 เมตร กลมๆ 60 ตารางวา สวยงามมากๆ เมื่อก่อนที่เรายังไม่เคยสร้างบ้านขาย ยังไม่เคยทำบ้านลักษณะนี้ เราคิดว่าเฮ้ย ที่ดินหน้ากว้างเพียงแค่11 เมตร 12 เมตร มันสร้างบ้านได้สวยขนาดนี้เลยเหรอ แล้วแปลนพื้น ผังพื้นอะไรมันเป็นยังไง ผังบ้านแปลนบ้านนี่มันเป็นแบบไหนยังไง เรามองภาพไม่ออกครับ ดังนั้นท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ เราจะต้องแวะเวียนมาหาข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ที่ผมเคยสร้างหน้ากว้าง 11 เมตร ลึกประมาณ 18 นี่ก็ถือว่าสวยมากๆแล้ว แต่เฟส 7 ของเราหน้าที่ดินนะครับ ขนาดของที่ดินแต่ละแปลงกว้าง 12 เมตร ลึก 20 เมตร สวยมากๆ ไม่เชื่อก็ไปชมกันนะฮะ ข้อดีของการที่เราอยู่ในพื้นที่ก็สบายอย่างเงี้ยครับ อยากมาตอนไหนก็ได้ เดินทางมา 2-3 นาทีก็ถึงหน้างานแล้วเนี่ยมาเปิดไฟสวยๆนะครับ ชมความเรียบร้อย บรรยากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นนะช่วงนี้อากาศเย็น เขาบอกว่าจะหนาวเย็นถึงวันที่ 26 27 เลยนะ นี่ครับ 12 เมตรในความหมายคือตั้งแต่นี้ตั้งแต่แนว รั้ว แนวเสารั้วฝั่งซ้ายมือ วิ่งยาวมาจนถึงฝั่งขวามือ โอเคนะครับ และความลึก ความลึก12 เมตรนี่ ความลึก12 เมตรสียังไม่เสร็จนะครับหลังที่6สียังไม่เสร็จนะครับสวัสดีครับคุณ สุภพรนะครับคุณกิตสวัสดีครับ สวัสดี FC ทีมงานเรานะครับเพื่อนบ้านเราสวัสดีครับคุณพิมพ์ใจ คุณนกิตนะครับนี่ความลึก20 เมตร ความลึก20 เมตร ความลึก20 เมตร ได้เนื้อที่ออกมา60 ตารางวาแบบสวยๆสร้างบ้านแค่นี้ก็คือเหลือเฟือพื้นที่ อันนี้กำลังปรับพื้นที่เพื่อจะปลูกหญ้าต่อไป เนี่ย จากมุมที่ผมยืนอยู่จนถึงมุมกำแพงอีกฝั่งหนึ่งเพียงแค่12 เมตรนะครับ12 เมตรก็สามารถที่จะสร้างบ้านสวยๆได้อย่างนี้แล้วนะครับ นั่นแสดงว่าบ้านใครที่สร้างบนเนื้อที่หนึ่งไร่นี่โอ้โหถือว่าใหญ่โตสวยงามแล้ว ที่เราสร้างขาย50 ตารางวา55 ตารางวา60 ตารางวา ออกมาสวยงามอย่างนี้เลย แน่มองไป20 เมตรมองจากนี้ไปก็ดูไกลเหมือนกันนะครับนี่ ก็ดูไกลเหมือนกันนะ <laughs> นะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน นั่นแสดงว่าตัวบ้านเราจะต้องอย่างน้อยเท่าไหร่ครับตัวบ้านเราเฟส7ตัวบ้านเรากว้าง8 เมตรลึก13 เมตร วันนี้แบ่งปันข้อมูลกันเลยนะ ไฟสวยขอบคุณครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้าหลังที่5หลังที่6จะเห็นไฟสวยๆ ตัวบ้านของเรากว้าง8 เมตรลึก13 เมตร ขนาดที่ดินของเรากว้าง12 เมตรคูณ20 เมตร พามาชมยามค่ำคืนด้วยนะครับผม จะได้เห็นภาพโดยรวมว่ามันออกมาสวยงามขนาดไหน เดินมา ผมว่ามันเหมาะกับการอยู่อาศัยเขามีพื้นที่ในการพักผ่อนผ่อนคลายมีพื้นที่ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้จัดสวน นะฮะมันเป็นบ้านจริงๆอ่ะ ไฟสวยใช่ไหมนี่ไฟหัวเสาของเรา ไฟหัวเสาของเราภายในบ้านของเรา หลังนี้ไฟถาดเนี่ย เป็นแบบใหม่นะ ไฟอะไรล่ะ ไฟห้องรับแขกของเราเป็นแบบใหม่ก็สวยงามไปอีกแบบ <laughs> นะก็สวยงามไปอีกแบบ หลังนี้ยังไม่ได้ปูกระเบื้องโรงจอดรถเดี๋ยวเราไปดูหลังที่5หลังที่5ปูกระเบื้องโรงจอดรถเรียบร้อยวันนี้ทีมงานเรามาติด รั้วระแนงแล้วก็ประตูเรียบร้อยแล้ว นี่ไง ประตูก็รั้ว ต้องเปิดประตูออกกว้างๆแล้วจะเห็นความสวยงาม โดยเฉลี่ยแต่ละแปลงกว้าง12 เมตรลึก20 เมตรนะครับ ถ้าให้แนะนำนะถ้าให้แนะนำถ้าเรา ได้ที่ดินมาหนึ่งแปลง นะฮะ แล้วแบบบ้านเราประมาณนี้แนะนำให้แบ่งที่ดิน กว้าง12เมตรลึก20เมตรบ้านสร้างออกมาจะสวยๆอย่างนี้เลยครับ พื้นที่มันจะเฉลี่ย60ตารางวา แปลงนี้จะโล่งมากๆเพราะยังไม่ได้ใส่รั้วระแนงแล้วก็ใส่ประตู สวยงามไหมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home Phase 7 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ20 เมตรในความหมายคือจากมุมด้านหน้านี้เลยนะครับจากเสารั้วกำแพงด้านหน้านี้เลย ยาวไปนี้เลย ไปหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเดินดูกัน นี่ คือความลึก20 เมตร สร้างบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2น้ำ1ห้องรับแขก1ห้องครัว2ที่จอดรถได้แบบโล่งๆสบายๆเลย เหมาะสมกับการอยู่อาศัยเหมาะสมกับการพักผ่อนจริงๆแล้วก็ความกว้างของที่ดินของเราคือ12เมตร12เมตรฟึบ จากที่ผมยืนเมื่อกี้นั้นแล้วก็เดินมาเนี่ยความกว้างเพียงแค่12เมตร หลังนี้ปลูกหญ้าเรียบร้อย นะหลังจากที่เราเทพื้นรอบบ้านเรียบร้อยแล้วก็จะมีพื้นที่ในการปลูกหญ้าเหลือบางส่วนประมาณนี้ มันจะทำให้บ้านเราดูซอฟต์ดูสดชื่นดูมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นมาอีก เห็นไหมครับ แล้วพื้นที่ดูสิ ดูระยะห่างระหว่างชายคาสองหลัง กว้างมากๆโอ้โห ไม่ต่ำกว่า3 เมตร 50 ถึง 4 เมตรอย่างน้อยนะ ฟุบ เดินอ้อมมาด้านหน้า เดี๋ยวเราเดินมาจากด้านหลังนะครับแล้วก็เดินมาด้านหน้า นี่ปูกระเบื้องตรงข้างๆพื้นรอบบ้านจุดตำแหน่งที่เราจะปูกระเบื้องคือด้านข้าง ตรงเฉลียงหน้าบ้านด้านข้างด้านนอกตรงนี้ อ้อมมาตรงหน้าบันได แล้วก็โรงจอดรถทั้งหมดนะครับ นี่จัดเต็มเลย สวยไหมครับนี่ก็จะมีพื้นที่ เขียวๆสวยเงี้ยเหลือต้นไม้นะยังไม่ได้ปลูกจะรอสั่งพร้อมกันทีเดียว3หลังเลย แอบดูบ้านข้างๆโอ้โห เปิดไฟถ้าเปิดไฟทั้งโครงการทั้งเฟสนี่จะสวยมากๆ เดี๋ยวให้ดูไฟถาด ของห้อง รับแขกเนี่ยมีรีโมทให้นะครับปรับเฉดสีได้3เฉดสีนะเนี่ยมีรีโมทให้ ห้องรับแขกสวยไหมครับห้องรับแขกสวยหรือเปล่าครับ สวัสดีครับคุณประโชคนะครับ คุณจิรัสสวัสดีครับ คุณบุญช่วยทีมงานเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับไปดู โดยรอบด้านนอกอีกรอบหนึ่ง เพราะประเด็นที่เราคุยกันคือความกว้างของที่ดินใช่ไหม ความกว้างของที่ดิน12 เมตรความกว้างของที่ดินของณแปลงที่ดินของเราคือตั้งแต่ด้านซ้ายมือวิ่งมานี่นะ ฟืบ ฟืบเนี่ย มาจนสุดเนี่ย ระหว่างบ้านหลังที่5กับหลังที่6นี่คือ12 เมตรโอ้โห ที่กว้าง12 เมตรลึก20 เมตรก็สร้างบ้านได้สวยได้โล่งโปร่งสบายขนาดนี้เลยนะครับผม เพื่อนๆลองนำมาไปใช้กันดูนะลองนำไปใช้กันดูขอบคุณมากครับพี่ชำนาญ เห็นไหมครับหญ้าเขียวๆที่อยู่ริม แนวบ้านเราไปเนี่ยอยู่ตรงกำแพงรั้วเราบ้านเราไปเนี่ยมันจะทำให้บ้านเราดูสดใสดูสวยงามขึ้นมาเยอะเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือ Enjoy Home Phase 7 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ บ้านหลังที่5พาดูความกว้าง ความสวยงามของ ที่ดินและของบ้านประกอบกันไป เผื่อทีมงานเรามีโอกาสได้แบ่งที่ดินแบ่งแปลงด้วยตัวเองเราจะได้ พอที่จะมีไอเดียมีไกด์ไลน์นะครับ ในการแบ่งแปลงที่ดินว่า สรุปแล้วขนาดที่ดินเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมในการสร้างบ้าน ขนาดที่ดินประมาณนี้สร้างออกมาหน้าตามันจะประมาณไหนมันจะโอเคหรือเปล่าถ้าใครยังไม่เคยสร้างเนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยนะ ที่เราสร้างอยู่ตอนนี้คือ12 คูณ 20 บ้านที่สวยอย่างนี้ลงได้ โอเค สวยงามมากขอบคุณครับนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับสวยงามก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับอันนี้วันนี้เรามาตรวจงานต่อเนื่องอีกนิดหน่อย ตรวจงานต่อเนื่องอีกนิดนึง <laughs> นะครับเพื่อจะส่งต่อให้กับทีมงานเราตรงไหนที่จะต้องดูแลแก้ไขกันต่อไป โอเคนะถ้าเรามีเป้าหมายที่ใหญ่มากพอและโดนใจ กาดอกจันไว้เลยนะ เมื่อไรที่เรามีเป้าหมายที่ใหญ่มากพอและโดนใจ เราจะหาหนทางทำมันเราจะไม่บอกว่าเหนื่อยว่ามันเป็นไปไม่ได้เราจะไม่อ่อนแอไม่ท้อแท้ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเพราะเป้าหมายมันโดนใจเราจริงๆเราต้องการที่จะได้มันมา ขอให้ทุกๆคนมีพลังงานที่ดีเดินทางต่อไปนะครับอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะผมนะครับนี่ สวยๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Enjoy Home ผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดี1 ปีแล้วล้านแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อๆไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย